สวัสดีครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่กลุ่มขนมไทยบ้านนาโพ วันนี้พวกผมก็จะมาทำขนมกะหรี่ปั๊บกันนะครับ ตามผมมาเลย ผมจะพาไปดูวัตถุดิบที่มาจากร้านค้าชุมชนกันครับ และนี่ก็จะเป็นร้านค้าประจำชุมชนของกลุ่มขนมไทยบ้านนาโพ ที่ได้มาซื้อวัตถุดิบเป็นประจำเนี่ยแหละครับ และนี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งส่วนผสมในการทำขนมกะหรี่ปั๊บนะครับ เป็นผักชีที่ทางกลุ่มได้ปลูกขึ้นมาเองครับผม
ต่อมาเราก็จะมาดูวิธีการทำบ้างนะครับ ก็คือขั้นตอนแรกเราจะนำแป้งจากกระมังนี่มาตัด แล้วเราจะตัดเป็นชิ้นๆพอดีคำครับ ขั้นตอนที่2ของเรานะครับ เราจะนำแป้งที่ตัดมารีดให้แบนแล้วก็เอาไปห่อแป้งชั้นในนั่นเองครับ พอเราห่อเสร็จใช่ไหมครับ เราจะเอามาคลึง2ครั้ง พอเราคลึงเสร็จใช่ไหมครับ เราจะเอามีดมาตัดให้เป็น2ชิ้นครับ ต่อมาขั้นตอนที่3นะครับ เราจะนำแป้งที่เราแบ่งเป็น2ชิ้นเมื่อกี้มารีดให้แบนแล้วเราจะนำไปยัดไส้นั่นเองครับ แล้วพอยัดไส้เสร็จนะครับ เราจะจับกลีบให้เป็นสวยงามครับ ต่อมาเรามาดูขั้นตอนที่4ในการทำบ้างนะครับ หลังจากที่เราห่อแล้ว เราจะเอา มาลงน้ำมันเพื่อทอดครับ เรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะครับ เราจะนำสิ่งที่เราทอดเสร็จแล้วนำมาใส่ถุงเพื่อไปจำหน่ายครับ ครับ หลังจากที่เราแพ็คสินค้าเสร็จแล้วนะครับ สินค้าเราจะมี2ขนาดด้วยกันครับ ขนาดเล็กราคา 20 บาท และขนาดใหญ่ราคา 50 บาท พร้อมจำหน่ายทั่วประเทศครับ
จากที่เราทอดเสร็จแล้วเราก็ได้นำสินค้ามาแพ็คใส่ถุงและตอนนี้วันนี้นะครับมีคนสั่งมาทั้งหมด 5 ชิ้นครับผมมีไส้เค็ม 3 และไส้เผือก 2 นะครับ นี่ไส้เผือกนะครับ ครับหลังจากที่บรรจุเสร็จแล้วเราจะนำไปที่ขนส่งนะครับ เพื่อส่งให้ลูกค้านะครับผม
แพ็คเสร็จเรียบร้อยพร้อมส่งแล้วค่ะ
ครับหลังจากที่เรานำสินค้าแพ็คใส่กล่องเสร็จแล้ว ตอนนี้เรามาอยู่ที่ร้านค้าส่งของนะครับ ซึ่งห่างจากทางกลุ่มขนมไทยบ้านเพียงแค่ 50 เมตรเท่านั้นครับ โอเคครับ